ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันค่ะ ห่างหายไปนานมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีโอกาสดีที่ได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ก็เรียกว่าพอดีว่าชุดนี้เนี่ย <laughs> มีคนให้มา แล้วก็เขาน่าจะไม่ทราบว่าชุดนี้อาจจะค่อนข้างนานแล้วนิดนึงอะนะคะ ก็ออกมานานแล้ว แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยโชคดีมากๆที่ยังไม่มีชุดนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยพอได้รับมาก็รีบเอามาอัดคลิปให้ดูกันแล้วกันเนาะยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับของขวัญนะชุดนี้นะคะ ก็ให้ชุดที่ชื่อว่า Tarot at the End of Rainbow อันนี้มีความหมายดีนิดนึงก็คือหมายถึงว่าในเรื่องของการที่หน้ากล่องอะนะคะเขาเป็นรูปของสายรุ้ง อาจจะอารมณ์ประมาณว่าให้ของขวัญนะเพื่อที่จะให้แบบว่าชีวิตคุณมีความสดใสมากขึ้นนะคะ ต่อจากนี้ชีวิตเราก็จะมีแต่ความสดใสสดชื่นนะคะ ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ต้อนรับกับปีใหม่ด้วยเลยละกันเนาะถือว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลอง Unbox ชุดนี้กันนะคะ หลายๆคนอาจจะมีชุดนี้แล้วก็เป็นไปได้เนาะ แล้วก็ใครที่ยังไม่มีชุดนี้ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจก็ลองตามหากันดูได้นะสำหรับชุดนี้นะคะ ส่วนใครที่สนใจในเรื่องของตัวไพ่ที่ว่าอยากจะรับไพ่ต่อนะคะในส่วนของการส่งต่อไพ่เนี่ยก็สามารถที่จะตามข่าวสารได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราจะทยอยเอาออกมาให้กันนะคะ ก็ชุดนี้เป็นกล่องแบบไซส์ขนาดปกตินะคะ Tarot ปกติเลย แล้วก็ค่าย Lo Scarabeo นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นไพ่ The Fool นั่นเอง โอเค มาห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะ เราจริงๆแล้วเราทำไพ่ไม่ใช่ทำไพ่ขอโทษ เรามีการอัดคลิปไว้ค่อนข้างหลายคลิปเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ปล่อยออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยเนาะ เดี๋ยวยังไงจะไล่ทยอยปล่อยออกมาให้ชมได้รับชมกันนะคะ แล้วก็หลังจากที่ปล่อยไพ่ไปสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงอะไรของช่องอีกนะคะ ก็เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ โอเค นี่มันมีความเปิดง่ายนิดนึงนะคะ ในส่วนของการที่จะฉีกไอตัวพลาสติกออกได้เลยนะ แล้วก็มีการ protect ไพ่มาอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ นี่มีพุ่มมาแบบนี้นะคะ ตามสไตล์ของเขาเลยนะคะ Tarot at the end of Rainbow สุดสายปลายรุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กัน ตัวคู่มือ จะมี spread ไพ่มาให้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เขามี quote คำพูดของชาลี แชปลินนะคะ You'll never find a rainbow if you're looking down เฮ้อ แน่นอนค่ะ คุณจะไม่มีทางได้เห็นสายรุ้งนะคะ ถ้าเกิดคุณกำลังก้มหน้าอยู่นั่นเองนะ <laughs> เขาก็เลยบอกว่า โอเค ตอนนี้คุณอาจจะเจอเรื่องราวอะไรที่มันอาจจะทุกข์ใจเศร้าใจนะคะ Head up <laughs> เงยหน้าขึ้น แหงนหน้า เขาเรียกอะไรนะ เดินหน้า เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะ เดินหน้าต่อนะคะ แล้วเราจะได้พบกับสายรุ้งอันสดใส รอคอยเราอยู่นั่นเองนะคะ ความหมายดี <laughs> Rainbows are universal symbols of cheers and wonder. Just look up into where one appear. เนี่ยค่ะ พูดถึงเรื่องราวของสายรุ้งนะคะ เกริ่นนำไปแล้วก็ card meaning ในส่วนของตัว โอ้ <laughs> สั้นๆเลยก็อย่างที่ทราบกันแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไพ่คู่มือแบบเล็กๆแบบนี้เป็น booklet เป็นเล็กๆ ก็จะไปแบบกระชับมากๆ ก็คือจะเปิดมาก็อาจจะมีเกริ่นนำเล็กน้อย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของตัวความหมายของไพ่ไปเลยนะคะ ไหนดูซิ อันนี้นะคะก็จะมีความหมายของไพ่ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น Major และก็ Minor อยู่นี่นะคะ Minor โอเค เป็น Ace of Cups เป็นไพ่ถ้วยนะคะ ไพ่เหรียญ เป็น Pentacles ค่ะ แล้วก็ไพ่ที่เป็นไพ่ไม้ เป็นไพ่ Wands นะคะ แล้วก็ไพ่ดาบ เป็น Swords โอเค ชุดนี้ก็จะมีความเป็น อิงกับ Rider Waite ใช่ไหม แล้วก็ตัวสัญลักษณ์อะไรต่างๆก็จะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ Rainbow ไหนดูสิ มีความหมายด้วยเหรอ แฮ่ Red นะคะ หมายถึง instinctive อย่างเงี้ยค่ะ นี่มีบอกด้วยนะ <laughs> แต่ละสีของรุ้งเนี่ยนะคะ ก็จะมีความหมายในแต่ละด้านแต่ละเรื่อง At the end of the rainbow ใบที่ 8 something magical นะคะ something different something ที่มันแบบว่าไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้น อันนี้เป็นไพ่ เรียกว่าเป็น spread นั่นเอง <laughs> แหมไปเรื่อยเลยค่ะ สีหมายถึงอะไรไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็น spread ของไพ่อีกอันนึงที่เรียกว่า rainbow นะ ในชุดนี้เราจะมีแบบ 8 card spread to look at the things นี่นะคะ นี่เรียงไพ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ใบที่ 8 แบบนี้นั่นเอง no spread ไพ่ค่ะ ไป แหม เมื่อกี้ก็มีบอกด้วยนะคะ สีแดงหมายถึงอะไร <laughs> ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นแบบ เรียงตามลำดับของสีรุ้งเนาะ ไหนดูซิ ตึ๊ดๆๆๆ ทำไมรู้สึกแอบเหมือนจะจักระอะไรเงี้ยหรือเปล่า <laughs> นะคะ โอเค Tarot of the Rain at the Rain at the end of the Rainbow โอเค อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นภาษาอื่นๆนะคะ มาดูกัน อันนี้ปกไพ่นะคะ ปกของ อุ้ย สัมผัสแรกคือบางค่ะ ไพ่เขาจะค่อนข้างบางนะคะ มีความยืดหยุ่นสูงมากๆๆๆๆ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้หน้าปกเนาะ แล้วก็ นี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ แม่หมอหลายคนมีแล้วเนาะชุดนี้นะ แล้วก็ตัวไพ่มีความบางๆ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ จะเรียกว่าบางไหม มันค่อนข้าง คือจับไปเนี่ยรู้สึกได้ถึงความบางเนาะ แล้วก็แต่ว่าตัวไพ่มันมีความยืดหยุ่นดีสำหรับใครที่ชอบแบบสับไพ่แบบวิธีการต่างๆนะ เราว่าชุดนี้อาจจะ เนื้อไพ่แบบนี้น่าจะถูกใจนะคะ แล้วก็ตัวไพ่เนี่ยค่ะ ด้านหน้าไพ่เนี่ยจะเป็นแบบไร้ขอบเนาะ ไม่มีกรอบใดๆนะคะ เพื่อให้เราได้ปลดปล่อยชีวิตได้เต็มที่ มีอิสระ ของการอ่านหน้าไพ่เนาะ เพราะฉะนั้นไพ่ทุกใบของสำหรับนี้ ของชุดนี้จะไม่ได้มีกรอบแต่อย่างใด มีด้านล่างเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ว่าจะเอาไว้ใส่หมายเลขนั่นเอง เดี๋ยวเราไปลองดูกัน โอเค มีด้านล่างไว้ให้นะคะ แล้วก็มาดูใบแรกกันค่ะ กับตัว เมเจอร์กันนะคะ อันแรก เดี๋ยวนะ ขอขยับเล็กน้อย กล้องมันจะสั่น นี่ค่ะ The Fool ใช่ไหม แล้วก็ Magician นะคะ ไม่ได้จับไพ่นานแล้วนะ <laughs> จะแบบว่าลืมๆห่างหายไปบ้างแล้วนะคะ ไพ่ High Priestess นะคะ โอ้ ดูภาพสิ นี่ อันนี้นะคะ ก็เรียกว่าใครที่แบบว่า ท่องจำชื่อของไพ่นะคะ ดูจาก Tarot ว่าแบบ โอเค อันนี้เป็น Hierophant Hierophant หมายถึงอะไร อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบแอบเล็กๆว่าแบบ เอ๊ะ ใบนี้เบอร์ 5 คือไพ่อะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะแบบว่า จำไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าดูอย่างงี้ ดูจากภาพ รูปภาพก็ได้เหมือนกันเนาะ นี่ อันนี้เป็นแบบ Chariot ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเป็นม้า2ตัวแบบนี้นะคะ มีคน นั่งอยู่นะคะ แล้วก็ม้า2ตัวลากไปนะคะ หมายถึงเรื่องราวของการ movement อะไรต่างๆพวกนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหม จะไม่ได้มีบอกให้เพื่อนๆได้ จะไม่ได้มีชื่อของไพ่ให้เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ นี่ โอเค ไปแบบเร็วๆนะ สำหรับตัว Major นะคะ แล้วก็ไปถึงตัวที่เป็น อ๋อ The Sun เนาะโอเค จบแล้วในกลุ่มของ Major นะคะ เดี๋ยวมาดู Minor กัน Minor เนี่ยก็จะมีหมายเลขอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีไพ่ถ้วย มีรูปสัญลักษณ์อยู่ด้านนี้นะ แล้วก็ตัวภาพก็ออกมาค่อนข้างชัดเจนเลยนะ ว่าเป็นมีการ รูปภาพ อะไรยังไงบ้างนะคะ อธิบายในความหมายของไพ่แต่ละใบ นะ แล้วก็ มีความอิง Rider Waite อยู่ด้วยเล็กๆเนาะ เนี่ยเอาจริงๆก็คล้ายๆเลยนะคะ นี่มีการมอบดอกไม้ให้กันนะคะ 6 ถ้วยใช่ไหม นี่ค่ะ คล้ายๆกันแต่ว่าออกมีความเป็น Fairy นะคะ ในตัวของ ตัวละครบนหน้าไพ่เนาะ อันนี้มาถึงส่วนที่เป็น Page Knight Queen King ใช่ไหม โอเค Page Knight Queen และ King นะคะ นี่ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวเราขอดูนิดนึง ใช่ค่ะ Page Knight Queen King Page ก็จะแทนด้วยรูปของอะไรเนี่ย โล่เหรอ หรือว่า น่าจะเป็นโล่หรือเปล่า หรือว่า หมวกกันน็อก <laughs> ไม่ใช่ Helmet ที่ใส่หัว ไม่ใช่นะ อันนี้น่าจะเป็น ออกไปในเชิงของรูปของ ไม่มีบอกหนู ให้ความรู้สึกเหมือนโล่อะไรอย่างนี้เลยเนาะ ป้องกันปกป้องอย่างเงี้ยนะโล่นะคะ แล้วก็รูปอัศวิน Page Knight ใช่ไหม Knight ก็จะออกไปในรูปของม้านะคะ สัญลักษณ์ม้านี่ แล้วก็ Queen นี่ดูซิสวยไหมเอ่ย และ King นะคะ วันนี้แอบจะแบบ <coughs> อ่านไพ่เปิดไพ่แล้วก็จะ งงๆเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้อัดคลิปมา พักหนึ่ง ก็จะแบบมึนๆงงๆเล็กน้อย อะ ที่สังเกตได้จากไพ่ชุดนี้เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าเขามีความแบบ สดใสของสายรุ้งนะคะ อยู่ในหน้าไพ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหม แม้กระทั่งไพ่ ไม้ก็จะมีนะคะ จะมีสายรุ้ง เห็นไหม จะมีเรื่องราวของแบบสีรุ้งอยู่ในนั้นด้วยนะคะ อันนี้สวยนะ อ่ะ ไพ่ไม้ โอ้โห ดูสิ ดูคทาเขายังเป็นสีรุ้ง ไม้เขายังเป็นสีรุ้งด้วยนะคะ เป็น9ไม้นะคะ ว้าว อุ๊ย สวยจัง นึกถึงอวตาร โอเค ไพ่ดาบค่ะ เห็นไหม ดาบยังมีรุ้งโผล่ขึ้นมาด้วยเลยนะคะ นี่ๆๆมีรุ้งอยู่เบื้องหลังนะคะ เป็น background ให้นะ นี่ ว้าว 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 อุ๊ย เศร้าใจก็ยังมีห้อยสายรุ้งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แหะเชือกยังเป็นสีรุ้งเลยนะคะ เว้ย สวยงาม โอ้ ชุดนี้สวยงามนะคะ แล้วก็มีความแบบ แอบตัวการ์ตูนเนี่ย แอบใช้วิธีในการอ่านแบบอ่านจากหน้าไพ่เนาะ แล้วก็มีความแบบ สีของสายรุ้งมันทำให้เวลาอ่านก็ รู้สึกแบบสดใสอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ในเรื่องของการที่แบบเวลาเราอ่านไพ่ เนาะ มันจะไม่หมด เขาเรียกอะไร หม่นหมองหดหู่จนเกินไปอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนให้ชุดนี้มานะคะ ก็ <laughs> love love <laughs> ชุดนี้ดีงามนะคะ แล้วก็มีความหมายที่ดีมากๆเลยสำหรับเรื่องราวของสายรุ้งที่เป็นเรื่องราวของการ เราอาจจะมองว่าในเรื่องราวของฟ้าหลังฝนก็ได้เนาะ หรือว่าเป็นอะไรที่แบบเหมาะสำหรับการเริ่มต้นปีอย่างงี้นะคะ ก็จะได้พบกับความสุขสดใสสดชื่นนะคะ กับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตให้เป็นสิ่งดีๆด้วยนะคะ แล้วก็ถือโอกาสเป็นการแบบว่าอวยพรปีใหม่ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ย้อนหลัง โอ้ นานเลยนะคะ ย้อนหลังหลายหลายวันเลยนะคะ โอเค ก็การสับไพ่นะคะ มันก็แอบมีกระโดดกันบ้าง แล้วก็มีความแบบตัวไพ่เขาจะมีความบางหน่อยนะคะ ก็อาจจะ นี่ค่ะ กระโดดกันกระจาย แต่ถ้าใครชอบในไพ่ที่เป็นแบบเชิงของการกระโดดนะ แล้วหยิบไพ่ขึ้นมาจากการสุ่มขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะชอบนะชุดนี้นะคะ แล้วก็การกรีดไพ่แน่นอนค่ะ สำหรับค่ายนี้เนี่ย การกรีดไพ่ทำได้ดีเยี่ยมเลย <laughs> โอเคเลยนะคะ กรีดไพ่ได้ค่อนข้างง่ายเลย smooth เลยนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ สำหรับชุดนี้ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เนาะ เป็นสีรุ้งแบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบชุดนี้ก็ลอง หาดูนะ เราคิดว่ายังมีอยู่ค่ะ ยังมีอยู่นะ แล้วก็ ราคาน่าจะไม่ได้สูงแล้วนะคะสำหรับชุดนี้นะ โอเค ก็คลิปนี้ก็เอามาทำให้หายคิดถึงกันบ้างนะคะ จริงๆคิดถึงคิดถึงนะคะ แล้วก็โอเค ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วย ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ กดติดตามไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ